เอา ข้าวแลงครับพี่น้อง แซ่บๆ เลย อ่อมปลาไหลครับ เฮ็ดเอง แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง กินอ่อมปลาไหลครับพี่น้อง กินกันสองครอบครัว ครอบครัวละสองคน แต่ครอบครัวผมมีสามคน ผู้กินก็คือครอบครัวผมกับมีพ่อผม
บ่แม่นจังได๋จัง
มี ว่า อันนี้เป็นลุงผมเอง ครอบครัวนี้ครับ แต่ว่าส่วน
เอาแจ่วบองมาจานนั้นไหนเนี่ย
ผู้ย่าผู้หญิงน่ะเพิ่นบ่กินเด้อครับพี่น้องเด้อ
ไม่กัดจังได๋จังบอก
ปลาไหล
ต้อย
มีแต่ผม มีกับผมกับพ่อผมกับลุงผมกินครับ อ่อมปลาไหล อ่อมเองแซ่บๆ ปลาไหลตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยครับ แซ่บอยู่
ต้อย ต้อย มันเข็ดหัวอะไรสิตาย
มีการบอกเป็นเดียว
มาแซ่บนำกันพี่น้องมา
นอนแล้วปิดไฟแล้ว
มาแซ่บ
จังได๋จังว่าต้อย ต้อย
กินครับ เพิ่นกินแซ่บเป็นดีครับพี่น้อง บ่เป็นแนวอื่นเด้ เป็นแบบนี้ละ
จริงอีหลีเลย
มันบ่กินแล้วติบัน
ฮะ มันเก่งอีหลีเลยลูกเอ้ย
กิน ผู้กินแซ่บเขาก็กินแบบนี้ครับพี่น้อง
โหนอันประตู โหนอันนั่น อย่าขึ้น
ส่วนนี่คือเป็น
พร้อมเนี่ย โอ้ย
แจ่วตำหมูสับ
แกง
อันนั้นมันยังอยากเว้าอยู่
แกงขาจักใส่ผัก เอิ้นแกงหยังก็ว่า
ผักขี้เหล็ก
ขาจัก
โอ้ แกงขาจักใส่ผักขี้เหล็กพี่น้อง ถามผู้เฮ็ดนี่ ถามว่าผู้เฮ็ดผู้ถ่ายนี่คือบ่ค่อยกินเด้อ แกงขาจักใส่ผักขี้เหล็กนี่ นี่เป็นเมนูที่ผู้ย่าผู้หญิงเพิ่นบ่กิน อันนี้ครับ บ่กินอ่อมปลาไหลบ้านเฮาครับ
ข้อยบอกว่าซื้อหอมให้แหน่เด้อ กับมื้ออื่น
นี่คือเสียงครอบครัวเว้ากันครับพี่น้อง ผู้เพิ่น
พูดไปนั่ง
คันหอมดอกก็บอกไอ้ชู้
เอา
คันไปซื้อหอมให้แหน่เด้อ
เออ จะถ่ายพ่อนี่คือ นี่ผู้หญิงนี่เป็นแม่ผมครับ
คันไป
ผู้กิน ผู้อัน
ข้าว ข้าวอีหยัง
บ่กินปลาไหลพี่น้อง ผู้กิน
มาเดี๋ยวมานั่งพี่
ผู้กินนี่ผู้นี้ครับ นี่ อีกผู้หนึ่ง อีกผู้หนึ่งครับ นี่สองคน กินบ้านๆ ก็มีทำนี่ครับ
ไม้แก้ว
ผู้เพิ่นกินเพิ่นก็กิน นี่แกงผักขี้เหล็กนี่แหละ ใส่ขาจัก นี่ก็มี